สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ในช่วงเดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคมเรามาดูกันนะคะ ว่าผู้ที่เกิดวันพุธจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ โดยไพ่จะบอกออกมาว่า โดยไพ่จะบอกนะคะว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมของผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนจะเป็นอย่างไร มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน ในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ เอ่อราชาดาบ ราชาดาบนั้นหมายถึงเรื่องงานนะคะ งานที่มีความโดดเด่น งานที่มีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าก้าวไกล หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะเป็นการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ส่งท้ายปี อาจจะต้องเร่งงาน อาจจะต้องเคลียร์งานในช่วงต้นต้นเดือนนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าเหนื่อยนะ แต่ก็ทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะได้ คุณสามารถลงไปทำงานกับลูกน้องกับบริวารของคุณได้นะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าดูมีอำนาจวาสนาบารมี เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่ทำงานก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับใครที่ มีเป็นตำแหน่งเป็นหัวหน้าเขาอยู่แล้ว อาจจะเป็นช่วงของการเคลียร์งานที่คุณสามารถลงไปทำพร้อมกับลูกน้องได้ หกถ้วยหกถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ ตัวคุณเองเนี่ยดูเป็นถ้าเป็นคนที่มีลูกน้องบริวารต้องบอกแบบนี้ ถ้าเป็นคนที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องจะมีความรู้สึกรักคุณ เพราะคุณจะเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้านายที่ดูดีมีความอบอุ่น เขาอกเข้าใจลูกน้องลงไปคุกคีทำงานด้วยทำให้งานออกมาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดี เหมือนมีปัญหาต่างๆ คุณก็สามารถปกป้องลูกน้องได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีเอ่อมีหัวหน้างานหรือมีเจ้านาย ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงของเดือนธันวาคมต้นต้นเดือนเนี่ยเรียกว่าได้ได้หัวหน้างานได้เจ้านายที่ดูแลลูกน้องเอาใจใส่ลูกน้องเป็นอย่างดี จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีความสุข แต่ในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับใครที่โสดก็อาจจะมีเกณฑ์ของการได้พบรักในช่วงปลายปีนะคะ ในช่วงปลายปีคุณอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่า ถึงจะดี คนที่อายุมากกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานสักนิดนึง แต่เป็น เป็นคนบ้างาน แต่เป็นคนโรแมนติก ถึงแม้จะเป็นคนโรแมนติก แต่จะเป็นคนโรแมนติกที่พูดจาไม่ค่อยหวานนะ ดูจะพูดเสียงแข็งๆดูจะพูดเสียงห้าวๆดูจะแนวออกคำสั่งสักนิดนึงแต่เขาสามารถคุ้มครองดูแลคุณและก็สามารถที่จะ support ชีวิตคุณได้ ส่วนถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเด็กอ่ะไม่ชอบผู้ใหญ่อ่ะไม่ชอบคนแก่ คุณก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายคอยดูแลคอยปกป้องเขาคอยคุ้มครองเขาคอย support เขาเองนะอันนี้สุดแล้วแต่ผู้ที่เกิดวันพุธ ทั้งกลางวันและกลางคืนจะเลือกเองนะคะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ Lover Lover ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดวันพุธนะทั้งกลางวันและกลางคืนทีนี้คำว่า Lover เนี่ย ถ้าคนที่ยังโสดอยู่ก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจในช่วงต้นต้นเดือนธันวานะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเนี้ยมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะชีวิตคู่ดูจะหวานแหววดูจะอาจจะเหมือนกับว่าฮันนีมูนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกันสนุกด้วยกันมีความสุขด้วยกันกับลูกกับหลานกับกับคนที่เรารักนะคะ ตำแหน่งต่อมา Strength Strength ในที่นี้ต้องบอกว่า <coughs> ถ้าผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน คุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงในที่นี้เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะ เป็นหัวหน้างานที่ดีมีลูกน้องมีบริวารที่เป็นผู้ชาย จะอยู่ในอานัตอยู่ในการปกครองของคุณได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมีหัวมีลูกน้องมีบริมีบริวารที่เป็นผู้หญิงด้วยกันค่อนข้างที่จะปีนเกลียวกับเราสักหน่อยนะคะแต่คุณก็สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ที่ในตัวของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาบอกว่าเอาต้องบอกก่อนผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าผู้ชายสักนิดหนึ่งนะสำหรับผู้ที่เกิดทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีผู้หญิงอาสาทำแทนนะคะเรียกว่า ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระดับที่เป็นหัวหน้าเขานะคะเป็นหัวหน้างาน ก็จะมีคนอาสาทำแทนถ้ามีลูกน้องบริวารเป็นผู้หญิงลูกน้องบริวารเป็นผู้หญิงนี่แหละที่จะอาสาทำแทนคุณแต่ถ้าลูกน้องบริวารเป็นผู้ชายด้วยกัน ก็จะมีการรู้สึกปีนเกลียวหมั่นไส้เราเล็กๆแอบหมั่นไส้เราเล็กๆแต่ก็เราเอาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณอาจจะดูแลลูกน้องบริวารด้วยการ เอ่ออบอ้อมอารีมีน้ำใจนะคะ ใบต่อมาใบต่อมาได้ สี่ถ้วยสี่ถ้วยเขาบอกว่า <coughs> บางครั้งก็อาจที่จะ มีความรู้สึกว่าท้อๆเบื่อเบื่อหรืออาจที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือในที่นี้ไพ่เตือนว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าพยายามเอาตัวเราหรืออย่าพยายามเอางานที่เราทำไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเอ้ยทำไมคนอื่นเขาลูกน้องเขาดีกว่างานเขาสำเร็จเยอะกว่า พึงพอใจในสิ่งที่คุณทำเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยถือว่าสำเร็จแล้วนะเพียงแต่ว่าตัวคุณน่ะเอาไปเปรียบเทียบแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าไม่พึงพอใจหรือบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันอยากได้แบบนั้นมากกว่าแบบนี้หรือบางทีลูกน้องดีกับคุณแล้วแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าทำไมลูกน้องคนอื่นเขาดีกว่ากว่าลูกน้องเราหรือบางทีเจ้านายหัวหน้างานดีต่อเราแล้ว แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเจ้านายหัวหน้างานคนอื่นเขาดีกับลูกน้องมากกว่าของเราอย่าไปเปรียบเทียบถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าหมดกำลังใจในการที่จะทำงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วให้รู้สึกดีๆเข้าไว้การที่เรารู้สึกอะไรดีๆส่งท้ายปีเก่ามันจะเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่มันเหมือนกับเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นดีขึ้นเจอแต่ความสุขมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณเอาความขุ่นมัวในปีเก่าข้ามไปปีใหม่ชีวิตคุณก็จะขุ่นมัวไปทั้งปีเลยกว่าคุณจะคิดได้ว่าเฮ้ยเราไม่น่าทำแบบเนี้ยบางทีมันก็ช้าเกินไปนะคะหรือบางทีโอกาสดีๆที่เขาหยิบยื่นให้กลายเป็นว่าคุณก็จะไม่ได้เพราะคุณไม่ยอมรับโอกาสดีๆเอง ไพ่ใบต่อมา ได้ Hierophant สังฆราชนะคะในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการดูดีมีน้ำใจคุณถ้า ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามีลูกน้องบริวารใต้อานัตเยอะเนี่ยคุณเป็นคนรักลูกน้องคุณเป็นคนรักลูกน้องคุณเป็นคนรักพวกพ้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะดูจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบกับลูกน้องไปสักนิดนึงแต่ลูกน้องจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะมีความอบอุ่นให้นะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ด้านหน้าที่การงานใครที่ถามถึงเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆถ้าด้านของการเป็นเจ้านายแล้วลูกน้องบริวารรักใคร่คุณเป็นอย่างดีแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นลูกน้องเขาคุณจะมีหัวหน้างานที่ดูแล ดูแลคุณอย่างดีนะคะเขาจะเป็นคนที่ มีเมตตาต่อคุณเพราะฉะนั้นในที่นี้ Hierophant เนี่ยหมายถึงการที่เรียกว่าอะไรสังฆราชเขาจะดูแล ลูกน้อง พระในเออเขาเรียกว่าในอาณัติของท่านเนี่ยทั้งประเทศนะดูแลด้วยการที่เรียกว่าลูกน้องค่ะใครอย่าแตะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันกับการทำงาน คุณจะเจอเจ้านายที่รักลูกน้องนะคะหรือคุณจะเป็นเจ้านายที่รักลูกน้อง ก็ได้ด้วยเช่นกันในที่นี้เป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะคุณอาจจะเป็นเจ้านายเองหรือคุณอาจจะเป็นแค่เพียงลูกน้องแล้วแต่เพราะพุธกลางวันและพุธกลางคืนในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ในที่นี้อ่ะมาดูไพ่บอกต่อ ไพ่บอกต่อถึงสองดาบสองดาบเขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันและกลางคืนอ่ะมีความรู้สึกลังเลโลเลในบางสิ่งบางอย่างเกิดความไม่แน่ใจ สิ่งที่ทำให้คุณไม่แน่ใจในที่นี้คุณต้องเห็นกับตาตัวคุณเองก่อนนะ อย่าไปฟังคนอื่นพูดจนเกินไปนะ แล้วไปตัดสินคนนั้นคนนู้นคนนี้ตามคำพูดของคนอื่น บางทีมันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ หรือบางคนนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า มีความรู้ มีวิชาความรู้ต่างๆ อยากที่จะเผยแพร่ ทาง เอ่อโลกออนไลน์เขาบอกว่าก็มีเกณฑ์ของการที่จะทำเอาวิชาความรู้ที่คุณมีอาจจะบางคนเนี่ย เขาไลฟ์สดใน TikTok เอ่อขออภัยไลฟ์สดในแอปแอปหนึ่งนะคะในแอปสีดำอ่ะไม่ว่าจะเป็นแอปสีดำหรือไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามที่ในแต่ละคนบางคนเขาก็เปิดเพจทำนู่นทำนี่ คุณอาจจะไลฟ์สดนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องราวในสิ่งที่คุณจะทำบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแนววิชาการอยากให้คนรู้บางคนอาจจะอยาก บางคนจะเป็นติวเตอร์อ่ะพูดอย่างนี้บางคนอาจจะอยากเป็นติวเตอร์แต่ทำยังไงให้มีคนรู้จักคุณไลฟ์สด คุณไลฟ์สดสอนแค่เพียง ย่อๆแค่เพียงนิดหน่อย ให้เขามีความรู้สึกสนใจว่าเฮ้ย สอนดีอ่ะเข้าใจง่ายแล้วมันจะไปยังไงต่ออ่ะมันจะยังไงต่อปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนสนใจติดต่อมาเรียนกับคุณเองนะคะในที่นี้มันพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนมันพูดถึงเรื่องวิชาความรู้ที่คุณมีแล้วเอามาเผยแพร่ออกทาง YouTube เออขออภัย เออ YouTube พูดได้นะคะออกทาง YouTube หรือออกทางสื่อออนไลน์ต่างๆที่จะทำให้คนรู้จักคุณกว้างขึ้นและมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้คุณอ่ะมีคนเออเขาเรียกว่าส่งผลทำให้คุณอ่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้ในช่วงปลายปีนี้นะคะเริ่มต้นจากปลายปีนี้ได้เลยอาจจะไปดีในปีหน้าเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีแล้วเนาะคนก็ขอเอออันนี้น่าสนใจเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอเที่ยวก่อนเพราะฉะนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาไพ่ใบต่อมาได้ห้าเหรียญ ห้าเหรียญต้องบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนในช่วงของกลางเดือนนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ในช่วงของกลางเดือนธันวาเนี่ย อาจจะมีรายรับกับรายจ่ายที่ไม่ balance กันหรือใครคิดจะเสี่ยงโชคอย่าเสี่ยงโชคนะไม่มีโชคนะคะหรือใครคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนธันวาคมในช่วงกลางเดือนอย่าพึ่งนะคะให้คิดไว้ก่อนให้วางแผนเอ่อ คำว่ามีสังฆราชขึ้นไพ่สังฆราชไพ่ Hierophant ขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องมีกฎมีระเบียบในการวางแผนชีวิตของคุณที่จะทำอะไรเกี่ยวกับด้านการสื่อออนไลน์ต่างๆถ้าคุณผลีผลามตัดสินใจรีบลงมือทำเพื่อหวังจะเห็นผลประโยชน์หวังเห็นรายรับรายจ่ายที่จะเข้าเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะมีแต่รายจ่ายมากกว่ารายรับชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยคุณเป็นคนรักครอบครัวอยากให้ครอบครัวมีความสุขสบาย ดังนั้นคุณก็เลยอยากที่จะพยายามหาเงินหาทองหารายได้เข้ามาให้มันเยอะๆ แต่กลับกลายเป็นจะเสียรายได้ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนี่ไงบอกแล้วว่าคุณเป็นคนรักครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงหลังวันที่สิบห้าแล้วอยู่กับครอบครัวไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีความสุขแน่นอน ถ้าคุณไม่ตัดสินใจ ใจเร็วด่วนได้ วางแผนให้รอบคอบนะคะ วางแผนในสิ่งที่จะทำให้รอบคอบ ด้วยตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าภาระเยอะอะนะคะ ภาระในครอบครัวค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนที่แบกรับภาระต่างๆในครอบครัวไว้กับตัวคุณเอง แทบจะหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม ความรักครอบครัวของคุณจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เอ่อ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าหมายถึงการที่เรียกว่าคุณเป็น คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำ ในที่นี้อาจจะเป็นผู้นำครอบครัว คุณจึงอยากแหกกฎแหกระเบียบอะไรที่บอกว่าอะไรที่ห้ามอะไรที่ ยับยั้งคุณไว้ก่อนว่าในช่วงนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำ มันไม่ดีหรือรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจ ก็ยังจะแหกกฎแหกระเบียบที่จะทำ ทำแล้วเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าทำแล้วมันจะส่งผลดีหรือส่งผลไม่ดี ถ้าส่งผลไม่ดี ยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนจะดีกว่าไหมนะคะ เดอะซันบอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ สามารถเอาเขาเรียกว่าเอาประสบการณ์ที่ผิดพลาดในชีวิตเนี่ยมาเป็นประสบการณ์ที่ดีๆในชีวิตของคุณในการทำงานของคุณได้ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงของ ปลายปลายธันวาคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางเจ็ดไม้เท้าก็พูดถึงการเดินทางได้ จะเป็นการเดินทางที่แบบแหกกฎแหกระเบียบของตัวเอง เอาละ งั้นพักไว้ก่อน เรื่องความเครียด ขอเดินทางไปสนุกไปลันลาก่อนนะคะ ไปสนุกไปลันลากับใครกับลูกกับหลานก็ได้ หรือกับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูต่อว่าไพ่จะบอกอะไรต่อ มันมาช่วงปลายๆแล้วว่ายี่สิบกว่าแล้วอะนะ วันที่ยี่สิบกว่าแล้ว มีเกณฑ์ของการเดินทางแน่นอนไม้เท้าทั้งนั้นเลย มีเกณฑ์ของการเดินทางทั้งไม้เท้าทั้ง The Sun The Sun ก็เดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางไปอย่างรวดเร็วไปอย่างบางทีอาจจะไม่ได้มีการวางแผนการที่จะไปใดๆเกิดขึ้นนึกปุบปับจะไปไปเลย แล้วไปแล้วเนี่ยต้องดูด้วยนะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นจะส่งผลทำให้คุณเครียดมากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ต้องดูดีๆตรงนี้ด้วยไพ่ใบต่อมาบอกถึงการที่เรียกว่าสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเดินทางไปแล้วเกิดความสุขความสุขอะไรความสุขที่คุณมอบให้กับคนในครอบครัวคุณเห็นครอบครัวมีความสุขตัวคุณมีความสุข ไม่ว่าจะมี <coughs> <coughs> ขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะมีความรู้สึกว่าแบกรับภาระที่หนักอึ้งแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อเห็นครอบครัวมีความสุขปุ๊บ ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขทันทีนะคะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ The Fool The Fool The Fool หมายถึงการเดินทางอีกแล้ว หมายถึงการไปเที่ยวอีกแล้ว การไปเที่ยวแบบอะไร แบบไม่ได้ ไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีการไปเที่ยวแบบไฮโซ ฉันไปแบบว่า แบ็คแพ็ค คิดว่าจะไปไปเลย พร้อมที่จะไป รถพร้อม คนพร้อมไปเลยทันทีนะคะ ต้องแบบ ต้องอย่างนั้นนะคะ คือการเดินทางไปแบบว่าไปแบบแบ็คแพ็ค ไปแบบไม่ได้ตั้งใจ ไปแบบว่าคิดอยากไปไปเลย ไปแล้วมีความสุขนะคะ ไปแล้วมันเป็นอาจอาจจะไปแบบว่าเหนื่อยสักหน่อย แต่คุณก็มีความสุข มีความสุขเพราะอะไร เพราะทำให้ครอบครัวมีความสุข ไปแบบแบ็คแพ็คอาจจะมีความรู้สึกว่าเครียดสักนิดนึงนะ เหนื่อยนะ ภาระเยอะนะ เพราะคุณเป็นคนต้นคิดนะ คุณก็เลยต้องแบกรับภาระต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆ อาจจะอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว เพราะฉะนั้นมาดูใบสรุปใบสุดท้าย ในที่นี้ต้องบอกนะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย มันขึ้นนึกถึงครอบครัว เพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนโสดเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าความรักสำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดพร้อมจะมีคู่ หรือคนโสดอาจจะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตในช่วงกลางๆเดือนนะคะ เป็นคนที่อาจจะอกหักผิดหวังกับเรื่องความรักมา แล้วมาเจอเราแล้วมีเกณฑ์ของการพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว และมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสลงเอยกันได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าต่างคนต่างก็มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบเยอะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว มีลูกติดนะคะ เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย อะไรประมาณนี้ หรือไม่ตัวคุณก็อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นพ่อม่าย ต่างคนต่างมีภาระที่จะมาเจอกัน แต่ถามถึงว่ารักกันไหม พัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็ว ลงเอยกันอย่างรวดเร็วนะคะ ใบสุดท้ายจึงสรุปว่า Tower Tower ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธจะทำอะไรก็ตาม อย่าใจร้อน อย่าใจเร็วด่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ต้องตัดสินใจให้ดีๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงปลายปี จะไปใจร้อนให้มันมีอะไร มีงานใหม่ๆ หรือจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้ไม่ควรนะคะ <coughs> เอ่อ สำหรับผู้ที่เกิดวันอื่นเขาอาจจะลงทุนทำได้ แต่วันพุธเนี่ยแนะนำว่ายังไม่ควรลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ มี มีงานประจำอยู่แล้วอยากจะหารายได้เสริม รายได้เสริมเป็นรายได้ เอ่อ เป็นการที่เรียกว่าทำเกี่ยวกับออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องเริ่มต้นคิดตั้งแต่เดือนธันวา แล้วค่อยข้ามปีไปทำในปีหน้าจะดีกว่า อย่าใจร้อน อย่าใจเร็วด่วนได้ที่จะรีบทำ มันมีโอกาสที่จะพังได้ มันมีโอกาสที่จะเสียหายได้ ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนควบคุมอารมณ์บ้าง <coughs> ดูเหมือนคุณจะใจร้อนผิดปกติมากกว่าเดือนอื่นๆ อย่าเอาความใจร้อนเนี่ยร้อนข้ามปี พยายามที่จะ มันมี Hierophant เขาบอกว่าให้อยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับสติของตัวคุณ พยายามข่มอารมณ์ให้ความใจร้อนของเราอะ มันอย่างมาดามเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อน ใจร้อนมาก นิดนึงสะกิดนิดนึงเนี่ยมันปี๊ดแตกแล้วต้องบอกเลยว่าต้องเน้นเลยว่ามากกว่าไก่ล้านตัวเลยว่าได้ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอะไรมาสะกิดนิดนึงเนี่ยเข้าไปทำร้ายคนโดยไม่รู้ตัวจริงๆไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ในวงล้อมเขาตอนไหน แต่อยู่ในวงล้อมเขาแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเรานะ แล้วมันไม่ใช่ว่าเราย่ามใจเราก็คิดในใจว่าเอ้ย วันหนึ่งถ้าเกิดว่าดวงเรามันไม่ใช่แบบนี้มันพลิกไว้เนี่ยเราโดนกระทืบตายเพราะเรา เข้าไปตีเขาในบ้านเขาเขาก็แจ้งความจับนะดีนะเขาไม่แจ้งข้อหาบุกรุกเขาไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายมันก็เลยทำให้เรามีวิธีการพูดพลิกแพลงให้กลายเป็นผิดทั้งคู่ได้โชคดีของเราไปตรงนั้นมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องติดคุก แล้วเราก็เริ่มมาเตือนสติตัวเองว่าทำยังไงให้ไม่ใจร้อน ข่มอารมณ์ตัวเองมันมีเรื่องมาสะกิดใจหลังจากนั้นไม่ใช่ไม่มีมันก็มีสะกิดใจเราแต่เราจะเปลี่ยนตัวเองแล้วอ่ะอันนี้เล่าเป็นวิทยาทานนะเราจะเปลี่ยนตัวเองแล้วเนี่ยพอมันมีอะไรสะกิดใจเราปุ๊บเนี่ยมันเรื่องเริ่มเลือดขึ้นหน้าปุ๊บเราสะกดอารมณ์ตัวเราเองเลยว่า ต่อไปเราจะไม่เป็นแบบนี้เราจะต้องใจเย็นเราจะต้องใจเย็น คำว่าเลือดขึ้นหน้ามันค่อยๆถอยลงถอยลงปุ๊บอ่ะเราก็อยู่กับสติปุ๊บ เราก็นิ่งนิ่งอย่างเดียวเลย มันก็จะมีอย่างเงี้ยประมาณสามครั้งที่เข้ามาสะกิดอารมณ์เราแล้วเราปี๊ด แล้วเราก็ข่มอารมณ์ข่มอารมณ์ เชื่อไหมว่าถ้าคุณทำได้ถึงสามคน คนที่สี่เข้ามาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรแล้ว เพราะว่าใจเราเย็นไปแล้วนะคะทำใจเย็นข้ามปีดีกว่าทำใจร้อนข้ามปี Tower บอกถึงความใจร้อนของคุณ Tower บอกถึง มันจะมีอะไรเข้ามาแบบว่าเฉียบพลันกระทันหันในเรื่องการแตกหักต่างๆนะคะนั่นมันมาจากอารมณ์ของคุณหรือ Tower อาจจะบอกถึงเรื่องราวดีๆของคุณก็ได้ที่จะได้รับแบบไม่คาดคิดนะคะเพราะฉะนั้นให้มันเป็นเรื่องราวดีๆที่มันดีข้ามปีอย่างเช่นคุณอาจจะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนโสดแล้วได้แต่งงานกันหรือได้ลงเอยกันอย่างปุบปับกระทันหัน <coughs> เจอคนที่ถูกอกถูกใจอย่างไม่คาดคิด เอ่อหรืออาจที่จะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับความสุขได้รับความรักที่ดีจากเจ้านายจากหัวหน้างานจากคนในครอบครัวอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อนทำให้เรามีความสุขแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ในที่นี้ต้องบอกว่าเรื่องการเงินของชาววันพุธไม่ว่าจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนในช่วงส่งท้ายปียังไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นประคับประคองข้ามปีกันไปสวดมนต์นั่งสมาธิใครที่ไปเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้ตัวเองเนี่ยในช่วงสิ้นปีวันที่ ระหว่างสักประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งก็ได้ คุณเริ่มสวดมนต์ข้ามปี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถสวดได้ คุณ search ใน Google สวดตามนะคะ สวดเอ่อคาถา อย่าลืมสวดอันนี้นะคะ สวดมนต์ข้ามปี อย่าลืมสวดเอ่ออะไรนะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งมาดามเนี่ยสวดอยู่แต่มาดามอ่ะลืมชื่อ เอ่ออะไรนะ ขออภัยนะคะ <coughs> บารมีสามสิบทัศโอ้ยตายแล้วฉัน สวดบารมีสามสิบทัศข้ามปีไปด้วยนะคะ สวดบทพาหุงข้ามปี เอ้ยไม่ได้พาหุงสวดกลางคืนไม่ได้ สวดอิติปิโสเท่าอายุข้ามปี สวดเอ่อ เมตตาใหญ่นะคะ สวดเมตตาใหญ่หรือไม่ก็ธรรมจักรข้ามปีไปเลย ชีวิตคุณจะดีขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่าลืมสวดบท บารมีสามสิบทัศคุณจะได้มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ